รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดี นะจ๊ะ
เอาละนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ Xcrosz Cast Gaming นะครับ เป็น WalkThrough Resident Evil 4 part ที่ 8 ครั้งที่ 2/2 นะครับ ก็ ครั้งที่ 1/2 เนี่ยก็ เราได้ คือมันมี 2 ทางนะ ก็น่าจะเข้าใจว่าใครที่เล่น Resident Evil 4 มาแล้วเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจว่า ทางไปเนี่ยมันมี 2 ทางก็คือครั้งที่ 1 1/2 เนี่ยผมได้ไปทางซ้ายมาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ รอบที่ 2 ก็คือจะมาไปทางขวาให้ดูกัน นะครับ save ก็ไม่ต้อง save แล้วนะ เพราะว่าที่เล่นรอบเมื่อกี้ก็ save ไปแล้ว โอเค เราต้องเติมเลือด ใช่ใช่ต้องเติมเลือด ใช่ใช่ใช่แล้วก็ถือปืนพก ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว อัปเกรด
Welcome.
Welcome ทอง ตาแดงแจ๋เลย
Got some rare. What are you buying?
มีอะไรให้ buy teaser map ไม่ สนใจ
What are you buying?
Punisher อัปเกรด
Is not enough cash.
จำนวนกระสุนเยอะขึ้น นะครับ
Come back anytime.
โอเค พอถึงตรงนี้เนี่ยเราได้ ไอ้ซัด กดผิด จริงๆต้องกดไปทางขวานะครับ นี่กดไปทางขวานะครับ แล้วประตูทางขวาก็จะเปิด ด้านซ้ายเป็น unit หมู่เป็นชาวบ้าน เรามาดูกันครับว่าด้านขวาจะเป็น unit อะไร โอเค โอ้โห ลานกว้างแบบนี้ มีให้วิ่งแบบนี้ ควรจะถือปืนกลไว้นะครับ ผมแนะนำว่าตรงนี้ให้ถือ ปืนเนี้ยไว้นะ แล้วเราก็วิ่งครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีบุคคลคนหนึ่งนะครับโผล่มาให้เราเห็น นั่นก็คือบุคคลคนนี้เองนะครับ ใครทัก Skype อีกแล้ว ขออภัยเรื่องเสียง Skype ด้วยนะครับสกาย ไอซ์ลี่มา ครับ เราก็ต้องเอาหิน โอเค เราก็ต้องหนีไอ้เช่นนั้นไปเรื่อยๆนะ แม่งมาแล้ว วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งให้ไวครับ วิ่งให้ไว วิ่งให้ไว จริงๆแล้วมันจะมีให้เก็บกุญแจอยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าเราอย่าพึ่งครับ เราวิ่งให้มันถล่มก่อน พอถึงตรงนี้นะครับ หาโอกาส reload เลยครับ แอชลี่มาอยู่ข้างหลังเร็ว มานี่แอชลี่มานี่เร็ว พอถึงตรงนี้เนี่ยสาด ให้เยอะที่สุดเลยครับ สาดเท่าที่จะทำได้ครับ สาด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 เฮ้ยกูขอโทษเพื่อน อุ้ยเฮียแล้วไง เฮียแล้วไง เฮียแล้วยาก็ไม่มีนะครับจังหวะที่มัน เร็วๆแอชลี่มานี่ดิแอชลี่ไปไหนอะโอ้โห รีมานี่ดิ นะครับพอจังหวะที่มันรัดพากัสโผล่แล้วเนี่ยนะครับก็ให้รีบวิ่งกันเลยทีเดียว นะพอวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยหากุญแจครับกุญแจอยู่ไหนกุญแจ กุญแจ กุญแจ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 เฮ้ยกุญแจอยู่ไหนวะ เฮ้ย no เจอแล้วครับ got the key got the key แอชลี่แอชลี่แอชลี่ตาย ไม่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 พอเราได้กุญแจนะครับจังหวะที่มันเหวอวิ่งเอ้ยทางไหนวะเนี่ยแอชลี่อยู่ไหนอะ แอชลี่มานี่เร็ว ทางนั้นใช่วะ โอเคครับเราก็รอดกันแล้วนะครับสำหรับ part ที่ 8/2 Open ครับ โอเคไม่มีอะไรแค่นี้จบแล้วครับ <laughs> วู้ฮู้เป็นการ cast ที่สั้นที่สุดในchannel แล้วนะครับ <laughs> โอเค ก็พอถึงตรงนี้นะครับเลือดก็ ช้ำในนะครับแล้วก็ไม่ต้องไป save ทับอันล่าสุด ขอจบการ cast เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน part ที่ 9บ๊ายบายครับ